วิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง อุปกรณ์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน จัดทำโดย นางสาวเพ็ญศรี ขำสา ตำแหน่งผู้ช่วยครู โรงเรียนจันทองเอี่ยม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนคอมกับ Krutik นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะ
เทคโนโลยีคือการใช้ความรู้ เครื่องมือ ความคิด หลักการ เทคนิค ระเบียบวิธี กระบวนการ ตลอดจนผลงานทางวิทยาศาสตร์ ทั้งสิ่งประดิษฐ์และวิธีการ มาประยุกต์ใช้ในระบบงาน เพื่อช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ประโยชน์ของเทคโนโลยี เทคโนโลยีช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ช่วยให้มนุษย์มีความสะดวกสบายขึ้น ช่วยประหยัดเวลา ช่วยในการทำงาน ในปัจจุบันมีอุปกรณ์เทคโนโลยีมากมายที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ ลำโพงอัจฉริยะ โดรน รถยนต์ไฟฟ้า เครื่องล้างจาน นาฬิกาโทรศัพท์สำหรับเด็กๆ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่านาฬิกาไอโม่ยังไงล่ะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดและเด็กๆทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็คงจะหนีไม่พ้นสมาร์ทโฟน ในสมัยโบราณ ผู้คนติดต่อกันโดยใช้นกพิราบ และในเวลาต่อมาเป็นการเขียนจดหมายหากัน และได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นการติดต่อสื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์ และในปัจจุบันก็กลายมาเป็นสมาร์ทโฟน ในปัจจุบันมนุษย์ใช้ประโยชน์จากสมาร์ทโฟนมากมายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อการสื่อสาร การศึกษา ความบันเทิง การทำงาน แม้แต่ใช้ในการคมนาคม การเกษตร การขายของออนไลน์ การสั่งอาหาร เรียกได้ว่าเป็นอวัยวะที่ขาดไม่ได้ของมนุษย์ในยุคปัจจุบันกันไปแล้ว แต่เด็กๆรู้หรือไม่ มีเพียงแค่สมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียว ก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย การใช้งานจำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชัน อินเทอร์เน็ตคือระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งเชื่อมโยงเครือข่ายมากมายทั่วโลกเข้าด้วยกัน เพื่ออำนวยความสะดวกในการสืบค้น รวมทั้งการสื่อสารถึงกัน ระบบอินเทอร์เน็ตและการใช้งานโซเชียลมีเดียช่วยให้การดำเนินชีวิตสะดวกสบายขึ้น ทำให้การเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เป็นไปอย่างง่ายดาย เสมือนย่อโลกทั้งใบให้อยู่ในมือ แอปพลิเคชัน คือซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่ง ที่ช่วยให้เราสามารถกระทำการบางอย่างได้ตามความต้องการของเรา แอปพลิเคชันสำหรับใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและโน้ตบุ๊ก เรียกว่า Desktop Application ส่วนแอปพลิเคชันที่ทำงานบนเครื่องอุปกรณ์พกพาทั้งหลาย เรียกว่า Mobile Application แอปพลิเคชันที่ใช้เพื่อการสื่อสาร เช่น Line Messenger WhatsApp ซึ่งใช้ในการติดต่อกันอย่างง่ายดายด้วยเสียงและภาพ แอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิง ที่เด็กๆน่าจะคุ้นเคยก็คงจะเป็น YouTube TikTok Facebook หรือเกมต่างๆ แต่สิ่งที่สร้างความบันเทิงให้กับเด็กๆมากที่สุด ก็คงจะเป็นแอปพลิเคชัน YouTube เพราะมีเนื้อหาหลากหลายมากมายให้เด็กๆได้เลือกดู
एक डाउन किया, एक और है यहाँ पे, चलो इसको मारे। <laughs> इसको तो डायरेक्ट।
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นะคะ
เป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยม จนกลายมาเป็นอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ การที่เด็กๆจะเลือกดูช่อง YouTube ที่เหล่ายูทูบเบอร์สร้างคอนเทนต์ต่างๆ เด็กๆจะต้องเลือกดูช่องที่มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดคำหยาบ ไม่ใช้ความรุนแรง และต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสายตาเสีย สมาธิสั้น หรือเป็นโรคขาดโทรศัพท์ไม่ได้ เทคโนโลยีมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีโทษอยู่มากมายเช่นเดียวกัน หากเราใช้แบบไม่รู้จักความพอดี เช่น ปัญหาการติดโซเชียล การติดเกม ติดแชท อีกทั้งยังทำให้เกิดการหมกมุ่นกับโลกออนไลน์ มากกว่าการใช้ชีวิตอยู่กับคนรอบข้าง ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ด้วยการรู้จักการใช้เทคโนโลยีด้วยความพอดี ใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา เพราะอาจทำให้เสียความรับผิดชอบในหน้าที่และเสียสุขภาพได้ เช็คก่อนแชร์ ใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็วว่องไว ก่อนที่จะส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลอะไร ควรตรวจสอบที่มาที่ไปและความถูกต้องเสียก่อน หยุดวิจารณ์ เพราะบางทีการวิจารณ์เรื่องต่างๆในโลกโซเชียล อาจทำให้เสียเวลา เสียสุขภาพจิตที่ต้องโต้เถียงกับคนที่เราไม่รู้จักที่มีความเห็นไม่ตรงกัน จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีช่วยทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์อย่างมากมาย แต่เทคโนโลยีก็มีข้อเสียไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีเด็กๆจำเป็นต้องใช้ให้อยู่ในความพอดี และเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
แม้ว่าเทคโนโลยีจะมีการพัฒนาอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ แต่เทคโนโลยีก็มีข้อเสียตามที่เด็กๆได้ดูจากคลิปวิดีโอ อย่างเช่น สูญเสียเวลาและความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะคะ เสียสุขภาพ เพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีอย่างพอดี และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้ได้มากที่สุด จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆกับเทคโนโลยีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีคุณภาพ และใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะในปัจจุบันเด็กๆใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน เช่น โทรศัพท์มือถือ หรือสมาร์ทโฟน ให้เด็กๆลองสำรวจตัวเองนะคะ ว่าเด็กๆใช้สมาร์ทโฟน เพื่อการศึกษาหาความรู้ หรือว่าใช้เพื่อความบันเทิงกันแน่คะ วันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เกี่ยวกับการวาดภาพวิวัฒนาการของสิ่งต่างๆรอบตัวตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ ครูวันนี้ครูจะยกตัวอย่างเช่น ไม้กวาดนะคะ ได้ถูกพัฒนามาจนเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องจนกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง หรือว่าหุ่นยนต์ที่ใช้ดูดฝุ่นปัจจุบันนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูรายละเอียดใบงานกันนะคะ ครูจะให้เด็กๆวาดภาพเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ โดยแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลา อดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะคะ ครูจะยกตัวอย่างว่าให้นักเรียนดู1ข้อนะคะ ก็คืออดีตเนี่ยเป็นอะไรคะ ไม้กวาดนั่นเองค่ะ ส่วนปัจจุบันก็เป็นเครื่องดูดฝุ่น และอนาคตก็อาจจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนั่นเองนะคะ ส่วนในข้อที่เหลืออีก3ข้อนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาหาคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ